สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยพบคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะพบการระบาดในแบบกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ ทั้งกลุ่มสถานบันเทิง สนามมวย กลุ่มพิธีทางศาสนานำไปสู่การระบาดใหญ่และมาตรการล็อกดาวน์ปิดประเทศ โควิด สิบเก้า สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ทั้งประเทศไทยและทั่วโลกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คนทั่วโลกได้เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับโรคระบาดและความหายนะทางเศรษฐกิจจนสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค แถลงภายหลังการประชุมสบคชุดใหญ่ว่าปัจจุบันสถานการณ์ภาพรวมของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกดีขึ้น ผู้ติดเชื้อ ผู้เสียชีวิตลดลง สอดคล้องกับสถานการณ์ในประเทศที่ผู้ประกอบการขับเคลื่อนกิจการได้ปกติ กระทรวงสาธารณสุขได้ปรับโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังที่ประชุมสบคจึงมีมติเห็นชอบยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรโดยให้มีผลในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป นับเป็นการสิ้นสุดของสบคที่ทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนาน ได้รับเสียงชื่นชมจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขระดับโลกมากมาย ที่เป็นการยืนยันถึงศักยภาพการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตนี้ ดร.ซามิลา อัสมา ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ได้ยกย่องให้ไทยเป็นประเทศต้นแบบหนึ่งในสามที่มีการบริหารจัดการและรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนโยบายของรัฐบาลและการวางแผนอย่างรัดกุมจากคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกันนั้นยังให้ไทยเป็นประเทศนำร่องที่จะได้เผยแพร่ประสบการณ์สู่สาธารณะในการประชุมสมัชชาอนามัยโลก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดีเพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศสมาชิก สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงสาธารณสุขของไทยและองค์การอนามัยโลกนำโดยนายแพทย์แดเนียล เคอร์เทส ผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยร่วมแถลงข่าวการถอดบทเรียนร่วมในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากคณะประเมินว่าสามารถดำเนินการป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี โดยปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้แก่ภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง ซึ่งมีการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลและหลักฐานทางวิชาการที่ดีที่สุด ระบบสาธารณสุขที่แข็งแกร่งของประเทศ มีทรัพยากรพร้อมและทุกคนเข้าถึงได้ การบริหารจัดการผู้ป่วยในโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ ตลอดจนศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมและทีมสอบสวนโรคของทุกพื้นที่ที่มีความพร้อมในการสอบสวนโรคจำนวนกว่าพันทีมทำให้การติดตามกักตัวผู้สัมผัสมีความเข้มแข็ง การสื่อสารที่สม่ำเสมอโปร่งใสนำไปสู่ความร่วมมือของภาคประชาชน การดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานหลายภาคส่วนระหว่างภาครัฐ เอกชนและองค์กรต่างๆ แม้แต่ใน Twitter ขององค์การอนามัยโลกยังได้ชื่นชมประเทศไทยต่อการรับมือกับสถานการณ์ในครั้งนี้นายแพทย์ทีโดรส เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกกล่าวในงานประชุมว่าขอแสดงความชื่นชมนายกรัฐมนตรีของไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ให้การสนับสนุนการทำงานของ ดับเบิลยู เอช โอ ประเทศไทย เป็นประเทศตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมทางภาครัฐและภาคประชาชน ร่วมมือกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรค จนควบคุมมันได้แม้ยังไม่มีวัคซีน โดยกล่าวว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยสำเร็จไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่เกิดจากการวางรากฐานของระบบสาธารณสุขตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอสมกว่า หนึ่ง ล้านคนที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับระบบสาธารณสุข และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดในการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขอให้ทุกประเทศทั่วโลกทำตามสิ่งที่ประเทศไทยทำ ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้ไม่มีวัคซีนแต่ก็สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จเหล่านี้ส่งผลให้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ หรือ Global Health Security Index อันดับที่ ห้า ของโลก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ และเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย จากการประเมินความพร้อมของประเทศในการรับมือการแพร่ระบาดโรคติดต่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์สหรัฐอเมริกา เป็นการประเมินผ่านตัวชี้วัดที่ครอบคลุมทั้งการป้องกันการแพร่ระบาด การตรวจหาเชื้อ และติดตามดูแลผู้ป่วย การรับมือต่อการแพร่ระบาด ระบบสาธารณสุข การปฏิบัติตามมาตรฐานสากลเป็นต้น เสียงชื่นชมจากนานาชาติเหล่านี้ เป็นสิ่งยืนยันถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ทั้งประชาชนคนไทยที่ดูแลสุขภาพของตนเอง ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่อสมผู้เสียสละและปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท บุคลากรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระทุกภาคส่วน ล้วนมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวเดินมาจนถึงวันนี้ และจะยังเดินต่อไปด้วยความไม่ประมาทภายใต้การจัดการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นี่จึงถือเป็นการปิดฉากโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย และเป็นการปิดฉากสบคด้วยความสำเร็จและงดงาม